สวัสดีครับโยผมลูเซียนะครับอยู่กับเกม Genshin อีกแล้วนะวันนี้ผมจะมากดตู้น้องหูเต่ากันนะครับ ก็จะมากด10ลูกเลยนะ แต่ประวัตินี้คือผมเปิดไปทั้งหมด66โลแล้วนะครับ ก็จริงๆเอ้ยไม่ใช่66นะครับ69นะก็คือถ้าเกิดผมต้องการสีทองตรงช่วง Soft Pity Rate ก็ควรกดอีกประมาณ7ลูกนะครับก็จะได้สีทองแล้ว ใช่แต่ผมว่า มันไม่ได้ว่ะทุกคนเผื่อมันได้ของแถมนะครับพอดีผมดูแอดกล้องแก live stream เปิดหูเต่าอยู่ด้วยแกประเดิมทองแรกมาโดยการดีลุกกับหูเต่าพร้อมกันนะคิดดูงั้นผมก็ไปเลยดิวะ เฮ้ยขอเถอะ มาดิ ขอแบบทอง2ตัวให้พี่ชื่นใจฮันแน่ น่าเล่นลิ้น โอ้ยเล่นลิ้นมาดิ2แล้ว3โอ้โหถ้าเกิดไม่ใช่หูเต่าผมตายหัวใจวอดวายอ่ะ4โอ้น้อง โอ้5แล้วปิดตาดีกว่า เฮ้ย6แล้ว7แล้วครับ7แล้ว8แล้วอุ้ยมาโลกี่เนี่ย9แล้วได้ สวยอุ้ยน้องหูเต่ามาแล้ว10มานะเนี่ยแถมอะไรไอสัตว์ของแถมกู โอ้ยน้องหูเต่ามาแล้วนะแคปรูปก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคแคปรูปแล้วน้องหูเต่าโอ้ยน่ารัก น้องน่ารักนะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับผมยังไม่มีหอกนางเลย เพราะว่าคลิปก่อนก็เนี่ยดูสภาพอะ วูฟ3เล่มเนี่ยครับ เพราะนั้นเราก็จะเอาเพชรทั้งหมดของเรานะมาทุ่มกับ โอ้ยน้องหูเต่า มีให้มีลอง skill ด้วยเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับถ้าเกิดไม่ลืมนะ เราจะมาเปิดกับตู้อาวุธต่อนั่นเองกดผิดกดผิด โอเคตู้อาวุธครับ ตู้อาวุธนี่แหละเป็นตู้ที่ผมเจ็บใจมาก ผมซื้อไอ้ลูกแก้วสุ่มได้กี่ลูกเอ่ย86นะครับเราจะมากดตู้อาวุธกันก่อนเลยไป ได้หูเต่าแล้วเอาอาวุธมาอันแน่โอ้สีม่วงนะครับ ไอ้ลุ้นหน่อยแล้วกัน1 2 3 4 5 6โอ้ไอ้เหี้ยแล้วรอนี่ให้กูขัด5 7ผมมีขัด5แล้วแล้วก็มีเลยจากขัด5อีก2-3เล่มอ่ะ โอ้ชีวิต ไปครับ ตอนนี้กดแบบไม่เสียดายเพชรเลยไป น้องอายากะอะไรล่ะโอ้ยสีทองสวยเฮ้ยผมขอละหอกเลยได้ไหมทุกคน ช่วยลุ้นกับผมหน่อยผมไม่อยากได้วูบแล้วขอเถอะครับมา หอกสวยว้าว ลาเจล Jesus ได้หอกไว้2 3 4ไอ้ที่จริงกดไปก็เลยก็ได้ครับผมไม่ต้องการอะไรแล้วโอ้ยของเทม ถือว่าของแถมของแถม ไอ้เหี้ยหกว่ะไอ้เหี้ยละหมกโอ้โหแทนที่ว่าได้ปั้นเก่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีครับดีมากเลยดีสุดๆผมชอบแคปรูปแป๊บนึง หอกว่ะทุกคน อุ้ยมีเพชรเหลือด้วยอ่ะ พอดีพี่ก็ดวงดีนะครับน้องๆไหนๆได้มาแล้วเอามาใส่ทีมดีกว่า น้องหูเต่า น่ารัก กด E นี่ไงแล้วก็โอ้ย เครื่องหอกไฟ เอ้ยไม่อ่ะได้มึงเอาหอกอะไรให้น้องกูเนี่ยเกม นี่เอาไม่ใช่นี่เลยคือพอดีพี่เพิ่งได้วันที่สุ่มน้องไง มันเลยขัดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่มันเลยแบบมันเลยเวลหนึ่งนะน้องนะเดี๋ยวพี่จะปั้นให้สดๆเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหไอ้เหี้ยดีใจว่าผมคิดว่ารหัสเชียดี้คงจะไปหวานแล้วนะครับตอนแรกเพราะว่าไม่มีทั้งคู่ไงตอนแรก แต่เกมนะเกมให้วูฟกูมา3เล่มนะครับ แต่ไม่เป็นไรอย่างนั้นมันก็ให้หอก โอเค ได้แหละเนาะน้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวไหนๆก็ไม่ละทิ้งไอดีละผมก็คงจะ กลับไปลงคลิปให้ครบนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆครับก็ต้องขอบคุณทางเกมมากๆนะครับที่แบบว่าประนีประนอมผมมากๆนะขอบคุณมากครับ
イルチャールのお兄さんが顔。
ส่วนตัวผมก็คือ ผมไม่คิดเลิกอยู่แล้วนะครับถึงแม้ผมไม่ได้หูเต่าหรือว่าไม่ได้หอกผมก็คิดว่าผมจะเติมอยู่แล้วนะแต่ว่ามันมาก่อนอย่างนี้ก็ดีนะครับส่วนเรื่องเปิดหาดาวเพิ่มให้น้องนี่ก็ น่าคิดเหมือนกันนะครับ10,000 เพชร น่าจะกดได้นะแต่ไม่รู้ว่าตรงเรทหรือเปล่าถ้าเกิดว่าน้องจำเป็นต่อC1 จริงๆนะครับเนี่ยขัด1อ่ะถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับเดี๋ยวขอดูรีวิวก่อนแล้วกันนะส่วนตัวของผมอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้แหละครับไปแล้วเจอกันโอ้มีความสุขว่ะเฮ้ยทุกคน